สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาทีวันนี้เราจะศึกษาพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 18 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 22 ด้วยกันครับ
เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 18 ข้อ 15 ถึง 22
พระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะโปรดให้ผู้เผยพระวจนะเช่นเดียวกับข้าพเจ้านี้เกิดขึ้นในหมู่พวกท่านจากพี่น้องของท่าน พวกท่านจงเชื่อฟังเขาตามทุกอย่างที่ท่านขอจากพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่โฮเรบในวันประชุม เมื่อท่านกล่าวว่า อย่าให้ข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้า หรือได้เห็นเพลิงมหึมานี้อีกเลย เกรงว่าข้าพเจ้าจะตายเสีย และพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า ซึ่งพวกเขาพูดมาเช่นนั้นก็ดีอยู่ เราจะให้มีผู้เผยพระวจนะอย่างเจ้าเกิดขึ้นในหมู่พวกพี่น้องของเขา และเราจะใส่ถ้อยคำของเราในปากของเขา และเขาจะกล่าวทุกสิ่งที่เราบัญชาเขาไว้นั้นแก่พวกเขา คนที่ไม่เชื่อฟังถ้อยคำของเรา ซึ่งเขากล่าวในนามของเรา เราจะกำหนดโทษผู้นั้น แต่ผู้เผยพระวจนะที่บังอาจกล่าวคำในนามของเรา ซึ่งเราไม่ได้บัญชาให้กล่าว หรือกล่าวในนามของพระอื่น ผู้เผยพระวจนะนั้นต้องมีโทษถึงตาย และถ้าท่านนึกในใจว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นถ้อยคำที่พระยาเวห์ไม่ได้ตรัส เมื่อผู้เผยพระวจนะกล่าวคำในพระนามของพระยาเวห์ถ้าไม่เป็นจริงตามถ้อยคำนั้น และสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น ถ้อยคำนั้นไม่ได้เป็นพระวจนะที่พระยาเวห์ตรัส ผู้เผยพระวจนะนั้นบังอาจกล่าวเอง อย่าเกรงกลัวเขาเลย
ครับในพระธรรมตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นว่าหลังจากที่พูดถึงเรื่องของพวกพ่อมดหมอผีอะไรมาแล้วที่จะบอกอนาคตที่จะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ ในเชิงไสยศาสตร์แล้วเนี่ยนี่ก็คือพวกคล้ายๆว่าเป็นพวกผู้เผยพระวจนะที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าแล้วก็เทียมเท็จแต่ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องของผู้เผยพระวจนะที่เชื่อพระเจ้าแต่ก็ยังเทียมเท็จก็มีใช่ไหมครับนะก็ให้ระวังคนเหล่านี้ด้วยแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพูดถึง ผู้เผยพระวจนะที่ไม่เทียมเท็จก็คือผู้เผยพระวจนะแท้คนหนึ่งนะครับเรามาดูด้วยกันในข้อที่ 15 บอกว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านจะโปรดให้ผู้เผยพระวจนะเช่นเดียวกับข้าพเจ้านี้เกิดขึ้นในหมู่พวกท่านจากพี่น้องของท่านพวกท่านจงเชื่อฟังเขา เมื่อเรากลับไปดูในภาษาเดิมเนี่ยคำว่าผู้เผยพระวจนะเช่นเดียวกับข้าพเจ้าเนี่ย ภาษาเดิมมีคำว่าผู้เผยพระวจนะคนหนึ่ง ไม่ได้พูดถึงพหูพจน์นะครับพูดถึงเอกพจน์ผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งที่จะมาทำหน้าที่เหมือนข้าพเจ้าแต่ว่ามาจากท่ามกลางพวกท่าน แน่นอนถ้าเรา อ่านผิวเผินเนี่ยเราก็จะเดาอ๋อ น่าจะเป็นโยชูวาใช่ไหมครับที่จะมาทำหน้าที่แทนโมเสส คำตอบก็คือใช่และมากกว่านั้น เพราะว่าความเป็นจริงก็คือว่าโยชูวาก็มาทำหน้าที่แทนโมเสสจริงๆโมเสสก็บอกว่าตามทุกอย่างที่ท่านขอจากพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่โฮเรบในวันประชุมเมื่อท่านกล่าวว่าอย่าให้ข้าพเจ้าได้ยินพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าหรือได้เห็นเพลิงมหึมานี้อีกเลยเกรงว่าข้าพเจ้าจะตายเสียก็คือให้มีผู้เผยพระวจนะขึ้นมาอยู่ตรงกลางเพราะถ้าเกิดว่าพวกเขาเนี่ยไปเจอผู้เผยไปเจอพระเจ้าเองเขาจะตายซะแต่ขอให้มีคนที่เป็นคนกลางระหว่างเขากับพระเจ้าในการสื่อสารกันนะ ข้อ17บอกว่าและพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าซึ่งพวกเขาพูดมาเช่นนี้ก็ดีอยู่เราจะให้มีผู้เผยพระวจนะอย่างเจ้าเกิดขึ้นในหมู่พวกพี่น้องของเขาและเราจะใส่ถ้อยคำของเราในปากของเขาและเขาจะกล่าวทุกสิ่งที่เราบัญชา เขาไว้นั้นแก่พวกเขา คนที่ไม่เชื่อฟังถ้อยคำของเราซึ่งเรากล่าวในนามของเราเราจะกำหนดโทษผู้นั้น เราอ่านตรงนี้เนี่ยเราก็จะนึกถึงอ๋อต้องเป็นโยชูวาแน่ในเชิงประวัติศาสตร์ในเชิงประวัติศาสตร์เราจะนึกแล้วใครไม่เชื่อฟังโยชูวาก็ตายจริงๆใช่ไหมแล้วก็ พระเจ้าก็ใส่ถ้อยคำของพระองค์ลงไปในโยชูวาแล้วก็กล่าวกับประชาชนเหมือนกับที่พระเจ้าทรงกล่าวผ่านทางโมเสสจริงๆใช่ไหมครับนะอันนั้นคือภาพในเชิงประวัติศาสตร์ แต่พอเราเห็นภาพในเชิงศาสนศาสตร์เนี่ยเราก็พบว่าการที่โยชูวาเนี่ย ได้ชื่อว่าโยชูวาเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะชื่อเดิมของโยชูวาคือโฮเชยา แล้วก็ในพระธรรม กันดารวิถีเนี่ยเราก็พบว่าโมเสสเนี่ยเปลี่ยนชื่อโฮเชยาในกันดารวิถีบทที่13ข้อ16บอกว่าโมเสสเนี่ยเปลี่ยนชื่อ โฮเชยาเป็นโยชูวา ซึ่งโยชูวาเนี่ยแปลว่าผู้ช่วย นะครับ คุ้นไหมครับคำนี้นะพอเรากลับไปดูในพระธรรมมัทธิวบทที่1เราก็พบว่าทูตสวรรค์บอกโยเซฟให้ตั้งชื่อพระเยซูว่าอะไรครับ เยชูวาคือเยชูวาซึ่งภาษากรีกเรียกว่าเยซูเนี่ยภาษาพระคัมภีร์เดิมคือเยชูวาหรือโยชูวานั่นเองแปลว่าอะไรครับผู้ช่วยเพราะว่าพระองค์จะช่วยชนชาติของพระองค์เนี่ยให้รอดจากความผิดบาปของเขา เหมือนกับที่ โยชูวา เดิมทีชื่อว่าโฮเชยาแต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นผู้ช่วยหรือว่าโยชูวาซึ่งจะช่วยชนชาติของท่านให้หลุดพ้นจากการวนเวียนอยู่ในดินแดนแห่ง ดินแดน ถิ่นทุรกันดารเนี่ยเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา ขณะที่โมเสสซึ่งเป็นตัวแทนของธรรมบัญญัติเนี่ยทำไม่ได้ โยชูวาผู้ช่วยเนี่ย นำคนของพระเจ้าเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาได้ นี่เป็น ภาพสะท้อนภาษาศาสนาศาสตร์ก็เรียกว่าเป็น type หรือว่าภาษา ธรรมดาทั่วๆไปก็เรียกว่าเป็นภาพสะท้อนหรือเป็นภาพที่ เล็งไปถึงอนาคตว่าพระเยซูคริสต์นะก็คือหมายว่าโยชูวาเนี่ย เป็นภาพเสมือนของพระเยซูคริสต์ที่จะมาในอนาคตนะบทบาทของโยชูวาเนี่ยคือบทบาทของพระเยซูคริสต์ที่จะมาในอนาคตนั่นหมายความว่า พระธรรมตอนนี้ที่บอกว่า พระองค์จะประทาน ผู้เผยพระวจนะอีกคนหนึ่งเนี่ยมาให้กับท่านที่เหมือนกับข้าพเจ้าเนี่ย มันมี double meaning หรือว่ามีความหมายสองทางความหมายทางหนึ่งในความเป็นจริงก็คือว่าจะหมายถึงโยชูวาจริงๆ และในอีกความหมายหนึ่งก็คือจะหมายถึงโยชูวา ในฝ่ายจิตวิญญาณที่จะมาในอนาคตด้วยในอีก 1,500 ปีข้างหน้าไม่ได้บอกจำนวนปีไว้แต่ว่านี่พูดในเชิงประวัติศาสตร์ก็คือพระเยซูคริสต์มาบังเกิด 1,500 ปีหลังจากที่โมเสส ได้พูดเรื่องนี้ไว้ว่า ผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งจะมาแล้วก็ปกครองแล้วก็เราจะใส่ถ้อยคำของเราไว้ในเขาเห็นไหมครับข้อ18เนี่ยเราพระองค์เป็นพระคำของพระเจ้าพระวาทะของพระเจ้า พระเยซูคริสต์คืออย่างนั้นเลยพระเยซูคริสต์บอกเราจะไม่พูดสิ่งใดตามใจเราเองแต่จะพูดในสิ่งที่พระบิดาทรงใช้เรามา เป็นผู้ที่พูดนั้นนี่ ตรงตามคำพยากรณ์นี้ว่าจะมีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่ง ขึ้นมาท่ามกลางท่านคนไหนเชื่อฟังพระองค์ก็จะมีชีวิตรอดคนไหนไม่เชื่อฟังพระองค์ก็จะต้องถูกทำโทษนั่นคือในข้อ19เป็นคำพยากรณ์ที่ตรงเป๊ะๆๆนะ พระเยซูคริสต์ไม่ได้พูดถ้อยคำเหล่านั้นด้วยความบังเอิญ แต่พูดถ้อยคำเหล่านั้นเพราะว่าโมเสสได้กล่าวถึงพระองค์ไว้แล้วเวลาที่พระเยซูคริสต์บอกว่าเพราะว่าโมเสสได้กล่าวถึงเราไว้แล้วในพระคัมภีร์เดิมท่านไม่ได้อ่านหรือ นี่ตรงนี้เลยชัดเจนกล่าวถึงพระองค์ไว้แล้วถ้าเกิดว่าพวกเขาอ่านอย่างระมัดระวังเขาก็จะรู้ว่านี่ไม่ได้หมายถึงผู้เผยพระวจนะทั่วๆไปหรือใดๆเพราะนี่ไม่ได้พูดถึงผู้เผยพระวจนะในเชิงที่เป็น พหูพจน์ไม่ได้บอกว่าพระเจ้าจะทรงตั้งผู้เผยพระวจนะต่างๆขึ้นมาแต่บอกว่าผู้เผยพระวจนะคนหนึ่ง นะ a prophet พูดขึ้นมาเลยว่าเป็นผู้เผยพระวจนะคนหนึ่ง หนึ่งเดียวเท่านั้น โยชูวาในวันนี้เยชูวาเยซูในวันข้างหน้านะครับภาพสะท้อนของ ชีวิตฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าได้ทรงโปรดจัดเตรียมไว้เพื่อคนของพระองค์อยู่ตรงนั้น หลังจากตรงนั้นปั๊บเนี่ยก็เข้าสู่อีกช่วงหนึ่งของพระธรรมตอนนี้ในข้อที่ 20ถึง22 ก็พูดว่าแต่ผู้เผยพระวจนะที่บังอาจกล่าวคำ ในนามของเราซึ่งเราไม่ได้บัญชาให้กล่าวหรือกล่าวในนามของพระอื่น ผู้เผยพระวจนะนั้นจะต้องมีโทษถึงตาย อ๋อแน่นอนต้องตายแน่เพราะว่าการนำคนของพระเจ้าออกไปสู่อีกความเชื่อหนึ่งแล้วนำชีวิตของเขาแย่ลงเนี่ยในที่สุดจะนำไปสู่ความฟอนเฟสทางสังคมความตกต่ำย่ำแย่ทางสังคมเนี่ย มันไอความตกต่ำย่ำแย่ทางสังคมมันจะทำลายชีวิตของเขากันเองคนที่ทำให้เกิดความตกต่ำย่ำแย่ทางสังคมแล้วทำลายชีวิตของคนอื่นเนี่ยก็ต้องมีโทษเหมือนกันใช่ไหมมีโทษ เหมือนกับที่ไปทำลายชีวิตคนอื่นนั่นแหละนะ ผู้เผยพระวจนะเท็จมีโทษถึงตายนะครับอย่าทำเป็นเล่นไป วันนี้ถ้าเกิดว่ามีใครมาบอกพี่น้องแล้วเขาบอกเขาเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้แต่คำพยากรณ์ของเขามันไม่เป็นจริงข้อ21บอกว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นผู้เผยพระวจนะจริงหรือเปล่าก็คือถ้อยคำของที่เขาพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงตามที่เขาบอกหรือเปล่าถ้าไม่เกิดเนี่ยคุณอยู่ในยุคนั้นถึงตายเลยนะครับนี่ยุคนี้อาจจะมีกฎหมายบ้านเมืองอะไรปกป้องไว้มันไม่เหมือนในยุคนั้นแต่ว่าถ้าอยู่ในยุคนั้นเนี่ยมัน โทษหนักมากอย่าทำเป็นเล่นไปอย่าคิดว่า จะมาเล่นเรื่องนี้ได้ว่าฉันจะเผยพระวจนะฉันจะอะไรถ้ามันไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยยุ่ง แต่ว่ามันก็เป็นภาพสะท้อนในอนาคตเหมือนกัน เพราะว่าพระเยซูคริสต์บอกว่าอะไรครับในยุคสุดท้ายจะมีคนมากมายต่างออกมาแล้วก็บอกว่าตัวเขาเป็นพระคริสต์ นั่นคือกำลังบอกว่าตัวเขาเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าที่แท้จริงเขาคือพระคริสต์เทียมเท็จฉันใดก็จะมีผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จแบบนั้นด้วยกันฉันนั้น ทุกวันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจที่มีพระคริสต์เทียมเท็จเกิดขึ้นทั้งในประเทศเพื่อนบ้านของเรานะอาจจะเอ่ยชื่อบ้างเพราะว่าอันนี้ไม่ได้แบบว่าจะ เล็งถึงหรือว่าโจมตีประเทศหนึ่งประเทศใดแต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆตามข่าวที่กำลังเกิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือจีนเนี่ยเนื่องจากที่นั่นน่ะความเชื่อเฟื่องฟูพอความเชื่อเฟื่องฟูปั๊บเนี่ยมันก็มีคนที่หาช่องแล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการที่จะใช้ความเฟื่องฟูของความเชื่อคริสเตียนในประเทศเหล่านั้นเนี่ย มาสอดแทรกแล้วก็ใช้คำสอนผิดเข้าไป มีคนที่อ้างตัวว่าเป็นพระคริสต์เฉยเลย มันน่าเป็นเรื่องน่าแปลกมากเขาก็ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย คือผู้ชายเนี่ยน่าแปลกระดับหนึ่งแล้วแล้วมีผู้หญิงเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นพระคริสต์เนี่ยอยู่ในประเทศจีน แล้วเขาก็บอกว่าเขาถูกรัฐบาลจีนข่มเหงนะครับดังนั้น พอถูกรัฐบาลจีนข่มเหงปั๊บเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาถูกข่มเหงในความเชื่อเหมือนที่พวกเราถูกรัฐบาลจีนข่มเหงในความเชื่ออะไรเงี้ยนะครับนะมันก็ทำให้เกิดเรียกว่าเราไปหลงเชื่อตามเขาเพราะคิดว่าเนี่ยเขาถูกข่มเหงโดยรัฐบาลแสดงว่าเขาต้องเป็นพวกเราแน่นอนเลยไม่เสมอไปเพียงเพราะว่าเขาถูกข่มเหงโดยรัฐบาลหรือรัฐบาลเอาเรื่องเขามันไม่ได้แปลว่าเขาจะกลายเป็นพวกเราทันทีนะครับนะมันไม่ใช่แบบนั้นนะต้องใจเย็นดูให้ถี่ถ้วนซะก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปรีบคลิกไลค์กด follow ให้กับเว็บไซต์ไหนที่ขึ้นมาปั๊บก็เห็นเป็นเรื่องพระเจ้าปั๊บก็เอาหมดเลยเพราะว่ามันมีผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จอยู่ในโลกนี้พิสูจน์ซะก่อน ไปดูเบื้องหลังซะก่อนทำไมเขาถึงตั้งชื่อของเขาแบบนั้นทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมนั้นนี่นู่นเพียงเขาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าเนี่ยเหรอคุณก็เชื่อแล้วว่าเขาต้องเป็นคริสเตียนแน่เขา มันก็อาจจะใช่ก็ได้หรือมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เพราะว่าคนในอดีตถูกหลอกมาแล้วอย่างไรคนในปัจจุบันก็ยัง ถูกหลอกโดยผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จเช่นกันแบบนั้นนะครับให้เราระมัดระวังเหมือนที่พระเจ้าทรงเตือนไว้ล่วงหน้าแบบนี้ด้วยกันนะครับขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์หลาย ขอพระองค์ทรงโปรด ปกป้องรักษาพวกข้าพระองค์ไว้ ขอพระองค์ทรงโปรดประทาน จิตใจแห่งการที่ข้าพระองค์จะใฝ่รู้พระคำของพระองค์ เพื่อจะได้ให้พระคำของพระองค์นั้นปกป้องชีวิตของพวกข้าพระองค์ไม่ให้หลงผิดไปตามคำสอนที่แปลกๆคำสอนที่อยู่นอกเหนือพระคำของพระองค์คำสอนที่นำพวกข้าพระองค์ไปสู่ผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จเหล่านั้นที่อ้างตนว่าเป็นพระคริสต์ผู้เผยพระวจนะยิ่งใหญ่ของพวกข้าพระองค์ขอทรงโปรดนำพาพวกข้าพระองค์ที่จะเรียนรู้ที่จะปกป้องกันและกันด้วยให้พ้นจากคำสอนเท็จเหล่านี้แล้วก็จะอยู่เฉพาะกับคำสอนที่ถูกต้องที่มาจากพระองค์การเผยพระวจนะที่สัตย์ซื่อที่มาจากพระคำของพระองค์เท่านั้นอธิษฐานขอการทรงนำจากพระองค์ต่อไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อในที่สุดแล้วเนี่ยคนทั้งหลายมากมายจะได้รับประโยชน์จากพันธกิจของ CGNTV นี้ด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ